สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์บ้านจ๊างนักค่ะ พิพิธภัณฑ์บ้านจ๊างนักก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2528 โดยสลาเพชรวิริยะ ซึ่งได้รวบรวมเพื่อนฝูงตลอดจนลูกศิษย์ลูกหาช่างแกะสลักฝีมือดี และมีความรักในศิลปะการแกะสลักไม้แบบล้านนา มารวมตัวกันจัดตั้งกลุ่มแกะสลักนี้ขึ้นมาค่ะ บ้านจ๊างนักได้มีการพัฒนารูปแบบการแกะสลักช้าง จากเดิมที่ช่างแกะจะมีการแกะสลักแบบตายตัว รูปแบบจะซ้ำกัน มาเป็นการแกะสลักช้างที่ดูมีชีวิตชีวา มีท่าทางท่วงทำนองที่เหมือนช้างจริงๆ ซึ่งนับเป็นแห่งแรกที่มีการแกะสลักช้างรูปแบบเสมือนจริง บ้านจ๊างนักยังเป็นแห่งแรกที่มีการทดลองนำวัสดุใหม่ๆที่หาได้ในท้องถิ่น มาทดแทนวัสดุเดิม ที่นับวันจะมีแต่หายากมากขึ้น เช่น มีการนำเอาไม้ขี้เหล็กมาทดแทนไม้สัก ซึ่งประโยชน์เพียงอย่างเดียวของไม้ขี้เหล็กในสมัยก่อน คือนำมาทำเป็นเชื้อเพลิงเท่านั้น และผลที่ได้จากการนำมาแกะสลักพบว่าไม้ขี้เหล็กเป็นไม้เนื้อแข็งมาก การแกะค่อนข้างยากกว่าไม้สัก แต่ผลงานที่ออกมาจะสวยงามและสีเป็นธรรมชาติ นอกจากการทดลองเรื่องของไม้แล้วยังมีการนำเอาภูมิปัญญาชาวบ้าน ที่สืบทอดกันมาประยุกต์ใช้กับงานแกะสลัก นั่นก็คือนำเอาลูกมะเกลือที่ใช้ในการย้อมผ้ามาย้อมสีไม้ ซึ่งให้สีที่เป็นธรรมชาติ และไม่มีสารพิษตกค้างเป็นอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้หนึ่งในความภาคภูมิใจของสลาบ้านจ๊างนักทุกคนก็คือ การที่เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้ผู้คนได้เกิดความรักหวงแหน และตระหนักถึงความสำคัญ และปัญหาของช้างไทยในปัจจุบัน และร่วมกันอนุรักษ์ช้างไทยให้อยู่คู่กับคนไทยอีกนานเท่านาน